โอเคไหมครับ กับเจ้าตัว g&d m หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง นะครับ ก็โดยส่วนตัวผมว่าค่อนข้างใช้ได้นะครับ ให้ดูอะไรนิดนึง นะครับ อย่างที่บอกโรงงานก็มีการ คิว ซี เรื่องพวกสีเรื่องตามดที่ body เราเคยเจอของพวก เบลสมัยก่อนใช่ไหมที่มันมีตามดมีอะไรอย่างเงี้ย ในการหล่อเนี่ยดูนะครับ ค่อนข้างเนียน เนียนเนียนมาก มันมันมาแล้วครับ มันเริ่มไล่บี้ไต้หวัน